ค่ะกราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านค่ะในเช้าวันนี้ขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิต ที่ได้มาเป็นลูกของพระเจ้า แล้วพี่น้องก็มีความชื่นชมยินดีในพระเจ้าของเรานะคะ วันนี้ข้าพเจ้ากำลังขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระพรของพระเจ้าและความยิ่งใหญ่ของพระองค์ในวันที่เราไป วันที่สิบเอ็ด วันที่เราไปปลวกแดงนะคะขอบคุณพระเจ้า ที่ทุกคนได้เห็น ในในในคลิปที่เราดูเมื่อกี้ค่ะ ขอบคุณตอนแรกข้าพเจ้าก็ขอบคุณสำหรับอาจารย์พ่อ อาจารย์บีอาจารย์นันและก็อาจารย์ออนของเรานะคะ และอาจารย์พ่อเป็นผู้ที่นำ อาจารย์ทั้งสามท่านไปบุกเบิกใน ปลวกแดงค่ะพี่น้องเห็นตอนแรกไม่มีอะไรเลย แต่อาจารย์ด้วยความเชื่อและ ฟังพระเจ้าเสียงพระเจ้าที่พระเจ้าจัดเตรียมทุกอย่างที่นั้นจะเกิดผลค่ะและอาจารย์พ่อก็พาพี่น้องไป ทรงสร้างคริสตจักรแห่งนั้นแม้ว่าที่นั้นเมื่อก่อนยังไม่มีคนรับเชื่อเลยแต่แต่อาจารย์ของเรายัง รับใช้แล้วก็ยังทำงานของพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าเห็นพี่น้องเห็นความรักและความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่เกิดขึ้นในวันนั้นคือยิ่งใหญ่มากพี่น้องถ้าทุกคนไม่ได้ไปก็คงเสียดายนะคะเวลาเราเห็นภาพนี้มัน ถ้าเราเห็นภาพจริงอ่ะมันยัง อลังการแล้วก็สวยงามมากๆสำหรับคริสตจักรแห่งนั้นค่ะขอบคุณพระเจ้าสำหรับ ทุกคนที่ได้ไปรับใช้พระเจ้าที่นั้นเต็มไปด้วยความรักและนำหนึ่งใจเดียวกันทำให้งานของพระเจ้าวันนั้นราบรื่นนะคะและพี่น้องไม่ว่าพี่น้องทุกคนเดินทางไปวันนั้น จะเหน็ดเหนื่อยในการนั่งรถเราตื่นตั้งแต่ตีสี่ค่ะพี่น้องแต่ข้าพเจ้าก็ได้รับการหนุนใจจากพี่น้องเป็นคำพยานว่าพระเจ้าเสริมกำลังเรี่ยวแรงให้ทุกคนมีกำลังเวลาไปเห็นการสถานที่นมัสการพระเจ้าเวลาไปถึงเห็น โรงทานของพระเจ้าและสถานที่ที่จัดอย่างสวยงามทำให้ทุกคนได้รับ การหนุนใจและรับกำลังใจเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าก็ขอบคุณพระเจ้านะคะพระเจ้าจะเสริมกำลังเรี่ยวแรงเมื่อทุกคนและรับใช้พระเจ้าแล้วก็เราก็ถ้าเราเชื่อเราก็เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า พี่น้องคะถ้าตาเรามองไม่เห็นหูเราไม่ได้ยินพระเจ้าจะทำงานและก็ให้เราทั้งหลายได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าแล้ววันนั้นพี่น้องเห็นทุกคนข้าพเจ้าเห็นทุกคนได้รับกำลังและรับพระพรจากพระเจ้าในการนมัสการพระเจ้า เพราะว่าเห็นทุกคนมีความเหมือนนมัสการเต็มไปด้วยไฟค่ะก็เห็นพี่น้องมีความสุขในการร้องเพลงนมัสการสุดจิตสุดใจสุดกำลังของเราจริงๆวันนั้นค่ะจึงขอบคุณพระเจ้าสำหรับอาจารย์ของเราทั้งสามทั้งสี่ท่านนะคะที่อดทนสู้ทำงานแม้ทุกคนไม่เห็นด้วยแต่อาจารย์ของเรายังทำและทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นอย่างอัศจรรย์เพราะว่าโดยความเชื่อของเราทั้งหลายข้าพเจ้าเชื่อว่าพระเจ้าจะอวยพรคริสตจักรแห่งนี้ จะเกิดขึ้นอย่างอัศจรรย์อย่างแน่นอนอาเมนขอบคุณพระเจ้าข้าพเจ้าได้รับเกียรติค่ะ